สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกับอาชิกันอีกแล้วนะคะ วันนี้ไม่ต้องแปลกใจไปนะคะที่เห็นเบื้องหลังของชิเนี่ยมีแต่หมวกขนาดนี้ เพราะว่าวันนี้นะคะชิจะมาเปิดกรุหมวกของตัวเองนะคะ ซึ่งที่ผ่านมาชิคิดมาตลอดว่าตัวเองคงมีหมวกประมาณ ห้าสิบ ใบได้ชิก็เลยหยิบหมวกทุกใบที่มีทั้งบ้านเลยนะคะ นับดูนะคะมีทั้งหมด หนึ่งร้อยสิบแปด ใบรวมที่ใส่ด้วยนะคะ คือแบบมีเยอะมาก คือเอาตามตรงนะวันนี้ไม่ได้มาอวดอ้างว่าตัวเองมีของเยอะมีอะไรเยอะขนาดนี้ เพราะว่าหมวกแต่ละใบที่ชีซื้ออะชีก็ซื้อมาในราคาไม่สูงมากนะคะหรือว่าราคาถูกตามท้องตลาดทั่วไปนี่แหละ แต่ว่ามันก็จะมีบางอันที่ว่าราคาสูงขึ้นมาหน่อยเพราะชีมองว่ามันเป็นของสะสมของชีนะคะวันนี้นะคะชีก็ไม่ได้มาโชว์ของอย่างเดียวนะ แต่ว่าชีจะมาพูดถึงประเภทของหมวกเลยโอเคก็อย่างแรกเลยละกันค่ะก็คือหมวกปานามานะคะ ซึ่งจริงๆแล้วหมวกปานามาเนี่ยมันก็จะมีแยกย่อยออกไปหลายๆแบบเลยนะคะ ซึ่งอย่างแรกนะคะก็คือหมวกฟีโดล่าหลายๆคนก็จะเรียกกันว่าหมวกอินเดียนาโจนนะคะหรือว่าหมวกไมเคิลนะคะก็จะเป็นหมวกประมาณนี้ ซึ่งได้รับความนิยมมากเมื่อประมาณปีถึงสองปีก่อนนะคะ ซึ่งเป็นหมวกที่ชีชอบมากเพราะว่าชีรู้สึกว่ามันใส่แล้วทำให้หน้าของเราดูเล็กลง ก็ซื้อตามท้องตลาดทั่วไปเลยนะคะ ตามพวกสยาม แล้วก็อีกร้านหนึ่งที่ชีชอบก็คือ เอช แอนด์ เอ็ม อันนี้นะคะเป็นหมวกของ เอช แอนด์ เอ็ม ซึ่งชียังไม่แกะป้ายเลยเพราะว่ายังไม่ได้ใส่นะคะ ซึ่งอันนี้มันก็จะเป็นแบบผ้าสักหลาดนะคะ หรือว่าบางอันเนี่ยมันก็จะเป็นแบบสานนะคะ ทางด้านหลังๆอ่ะก็แล้วแต่นะคะว่าใครชอบแบบไหนเลยนะคะ จากปานามาก็จะมีฟีโดล่าแล้วต่อไปก็คือทริวบี้ค่ะ ซึ่งมันก็จะเป็นเอ่อคล้ายๆทรงฟีโดล่าเนี่ยแหละ แต่ว่าปีกมันก็จะแคบกว่านะคะหมวกทริวบี้เนี่ยมันก็จะเหมาะสำหรับคนที่แบบว่ามีความขี้เล่นนิดๆนะคะทำให้ลุคมันดูสนุกสนานมากขึ้นนะคะ ก็จะเป็นหมวกที่มันปีกแคบลงมา ก็หมวกทรงนี้ชี้ว่ามันเป็นอะไรที่ forever hit คือฮิตตลอดกาลแล้วก็หยิบมาใส่ได้ง่ายนะคะ แต่ว่าไม่สามารถบดบังความร้อนได้นะคะ ก็คือใส่เพื่อความเก๋เท่านั้นเองล่ะค่ะ โอเค มาดูกันที่หมวกรูปแบบถัดไปเลยก็คือหมวกทรง boater ค่ะ แปลตรงตัวเลยนะคะ ก็คือหมวกนักพายเรือนั่นเองค่ะ ซึ่งแต่ก่อนเนี่ยจะใส่เฉพาะผู้ชายอย่างเดียวนะคะ แล้วก็เขาจะหยิบมาใส่เวลาที่เขาจะไปล่องเรือต่างๆนะคะ ในช่วงฤดูร้อนเพราะว่าปีกมันก็จะกว้างหน่อย แต่ว่าปัจจุบันนี้นะคะ ก็กลายเป็นหมวกของสาวหวานไปซะแล้วนะคะ ซึ่งสำหรับสาวไทยปกติเนี่ยก็จะเรียกกันว่าหมวกทรงแพนเค้กนะคะ เพราะว่ามันมีลักษณะแบบตรงฐานมันจะแบนๆสักนิดนึงนะคะ ก็ชีชอบนะ เพราะว่ามันดูมีอะไรดี แต่ว่าใส่แล้วมันจะรู้สึกว่าหัวมันดูสูงๆนิดนึงอะค่ะ ก็ต้องดูว่าเราแต่งตัวแบบไหนนะคะ แล้วก็เลือกหมวกให้เข้า มันก็จะทำให้ลุคของเราดูแบบยิ่งสวยเข้าไปอีกละค่ะ ก็คือหมวกทรง flat cap หรือว่าหมวกทรงไอวี่นะคะ เป็นทรงที่แบบว่าสวมใส่พอดีศีรษะนะคะ แล้วก็ด้านหน้ายื่นมานิดนึง มันจะเป็นทรงคล้ายๆกับหมวกทอมบอยหรือหมวกนักสืบอะไรประมาณนั้นนะคะ แต่ว่าชีใส่ยังไม่เข้านะคะ ก็เลยไม่มีณที่นี้นะนะคะ ก็จะเป็นคล้ายๆกับหมวกทรง flat cap อันเมื่อกี้นะคะ ก็คือหมวกทรง newsboy แปลตรงตัวเลยก็คือหมวกแบบของเด็กส่งหนังสือพิมพ์นะคะ ซึ่งแต่ก่อนเนี่ยก็คือเด็กหนังสือพิมพ์จะแบบนิยมใส่หมวกแบบนี้นะทำให้แบบว่าคนก็จะเรียกติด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 กันมาอย่างนี้ ซึ่งคนไทยส่วนมากก็จะเรียกว่าหมวกทรงฟักทอง แต่จริงๆแล้วปัจจุบันนี้อ่ะคือไม่ว่าจะเป็นหมวกทรงไหนชีว่าใครก็หยิบมาใส่ได้หมดนะ เพราะว่า ทุกอย่างมันก็เปิดกว้างมากขึ้นให้เราได้เลือกใช้นะคะ มาดูกันที่หมวกทรงถัดไปเลยนะคะ ก็คือหมวกทรงบีนี่นะคะ ซึ่งก็จะเห็นเลยว่าชีชอบใส่หมวกทรงนี้มากเลยนะคะ มันเป็นหมวกทรงไหมพรม ซึ่งจริงๆแล้วมันก็ไม่ได้ใช้ไหมพรมเสมอไปนะคะ ก็จะเป็นแบบเนี่ยขนสัตว์ขนสังเคราะห์บ้างนะคะ ซึ่งหมวกทรงนี้เนี่ยชาวอเมริกันก็จะเรียกว่าหมวกทรงถุงเท้า แต่ว่าคนไทยก็จะเรียกว่าหมวกทัวร์หมวกทัวร์นะคะ เพราะว่ามันนี้ก็แปลตรงตัวเลยเนาะสำหรับหมวกทรงนี้นะคะ ก็จะเพิ่มความอบอุ่นใส่ได้ทั้งผู้ชายผู้หญิงสำหรับคนไทยเนี่ยหนุ่มๆก็จะต้องแบบมีความกล้าขึ้นมานิดนึงนะคะ หรือว่าเป็นคนที่เออมีสไตล์ของตัวเองชัดเจนมากถึงจะเลือกใส่หมวกแบบนี้ได้นะคะส่วนมากก็จะเห็นแบบสาวๆใส่กันมากกว่านะเพราะว่ามันเพิ่มความน่ารักกิ๊บเก๋แต่สำหรับกลั้นใจนิดนึงเพราะว่ามันอาจจะร้อนนะคะเพราะว่ามันก็ช่วยให้ความอบอุ่นมากขึ้น แต่จะบอกเลยว่าเวลาไปต่างประเทศ หมวกบีนี่เนี่ยแหละให้ความสำคัญมาก มันอุ่นแล้วมันก็น่ารักอีกด้วยนะคะ ซึ่งชีก็แบบว่ามีหลากหลายสีมากเลย แล้วก็ล่าสุดที่ใส่ไปเป็นหมวกกบอันนี้นะคะ ชอบมากนะคะ หมวกทรงถัดไปนะคะ ที่ชีก็ชอบเหมือนกันจะเป็นหมวกทรงเบเล่นะคะ ก็จะเป็นหมวกทรงแบนๆแบบนี้เลยนะคะ หมวกทรงนี้เนี่ยขอเล่าย้อนกลับไปเลยเมื่อแบบแต่ก่อนตั้งแต่ต้นกำเนิดเลยนะคะ คือเป็นหมวกของเด็กเลี้ยงแกะตามพวกแถบฝรั่งเศสแล้วก็สเปนจากนั้นนะคะเขาก็ผลิตเป็นจำนวนมากแล้วก็ได้รับความนิยมสำหรับคนชนชั้นสูง แล้วก็พวกศิลปินนำมาใส่ มันก็จะทำให้ลุคเราดูแบบเก๋ๆซนๆน่ารักชิคๆนะคะชีชอบมาก เวลาใส่หมวกอันนี้แล้วชีรู้สึกว่ามันดูกลายเป็นสาวหวานยังไงไม่รู้จริงๆแล้วมันก็แล้วแต่ด้วยว่าเราเลือกหยิบใส่กับชุดแบบไหนนะคะ แต่สำหรับคนไทยก็ไม่เห็นใส่แบบนี้มากนัก ส่วนมากจะแบบใส่ไปต่างประเทศมากกว่านะคะ ซึ่งหมวกต่อไปนะคะก็คือหมวกแก๊ปค่ะ ซึ่งเอาจริงๆแล้วอ่ะชีไม่รู้ชื่อของมันแบบเจาะจงโดยเฉพาะนะ แต่ว่าชีขอเหมารวมเป็นว่าหมวกแก๊ปเลยนะคะ ซึ่งก็จะเห็นเลยว่ามันก็จะมีปีกที่แตกต่างกันเล็กน้อยนะคะ ซึ่งอันนี้เนี่ยก็จะเป็นเออแบบมนๆนะคะ แล้วก็หมวกจะความยาวมันจะยื่นออกมายาวกว่าหน่อย แต่ว่าอันนี้ก็จะเป็นแบบแบนๆนะคะ แล้วก็เออยื่นออกมาไม่ไม่ไม่มากนัก ซึ่งหมวกทรงนี้เนี่ยก็จะเห็นตามพวกนักบาสนักเบสบอลใส่กันนะคะ จะเห็นเลยว่าชีมีเยอะมากเลยนะคะ ซึ่งส่วนหนึ่งเนี่ยเป็นของพี่ชายชีแต่ว่าก็ผัดกันใส่นะคะ เพราะว่าบ้านชีเนี่ยชอบหมวกกันทุกคนเลย แล้วก็พี่ชีเนี่ยเขาเออไปอเมริกานางก็แบบว่าซื้อมาเยอะมากเป็นของทีมนักบาสเยอะมากเหมือนนางสะสมอะค่ะเป็นของ New Era นะ ซึ่งชีก็ได้ผลพลอยได้นะคะ ได้ใส่มาทุกวันนี้ถามว่าทุกวันนี้นางใส่ไหมนางไม่ใส่ค่ะ มีแต่คนนี้คนเดียวที่ใส่ชอบใส่มากเพราะว่ามันทำให้ลุคของเราเนี่ยดูทะมัดทะแมงมากขึ้น แล้วก็ลุคของเราดูห้าวดู boy ๆดูเท่ๆนะคะ ชอบชอบชอบโอเคจากนั้นนะคะก็มาดูกันที่ทรงถัดไปเลย อันนี้เป็นทรงสำหรับผู้หญิงโดยเฉพาะเลยนะคะ ก็คือหมวกทรงโครชค่ะ ซึ่งภาษาฝรั่งเศสแปลตรงตัวเลยก็คือหมวกทรงระฆังนะคะ เพราะว่ามีรูปทรงคล้ายๆระฆัง ซึ่งแต่ก่อนเดิมทีเนี่ยสาวๆเนี่ยก็จะชอบใส่หมวกใบนี้เนี่ยไปงานเต้นรำไปงานอะไรต่างๆนะจะทำให้ลุคของเราดูเก๋มากขึ้น แล้วก็ดูวินเทจเลยล่ะค่ะเดิมทีเนี่ยหมวกทรงโครชเนี่ยก็จะเป็นเอ่อหมวกที่ทำโดยผ้าสักการาดโดยเฉพาะเลยนะคะ แต่ว่าปัจจุบันนี้เนี่ยมันก็แบบว่าพลิกผันพลิกผันไปเป็นแบบอย่างอื่นเนาะก็แล้วแต่ยุคสมัยด้วยแหละว่าชอบแบบไหนกันนะคะ ซึ่งหมวกทรงนี้ชีก็มีอยู่ด้านหลัง แต่ก่อนชีชอบใส่มาก มันจะมีช่วงประมาณย้อนกลับไป ห้าหก ปีที่แล้วหมวกทรงนี้ได้รับความนิยมมากนะคะ ซึ่งมันก็ไม่สามารถกันความร้อนได้นะคะ เพราะว่าปีกมันจะสั้นสักนิดนึงค่ะก็ มาดูที่รูปแบบถัดไปเลย ซึ่งต้องบอกเลยว่าหมวกทรงนี้เนี่ยได้รับความนิยมในหมู่วัยรุ่นไทยตอนนี้มากๆเลยก็คือหมวกทรง bucket ค่ะ อันนี้ชิขอเล่าต้นกำเนิดของหมวกทรง bucket ให้ฟังเลยนะคะ ซึ่งต้นกำเนิดมาจากไอริชนะคะ ซึ่งแต่ก่อนเนี่ยชาวเกษตรกรจะชอบใส่หมวกทรงนี้เพราะว่ามันสามารถกันฝนได้ดี แต่ว่าต่อมาเนี่ยนักเดินป่าก็เอาไปใส่เพราะว่ามันสามารถพับเก็บม้วนเก็บได้อย่างดี แล้วก็แบบหยิบมาใส่ได้เลยนะคะ แต่ว่าปัจจุบันนี้นะคะหมวก bucket ก็ได้รับความนิยมสำหรับสาววัยรุ่นแบบพวกเรานะคะ เพราะว่ามันใส่สบายแล้วก็สามารถใส่แบบหันหน้าหันหลังอะไรอย่างเงี้ย คือมันไม่มีด้านหน้าด้านหลังเนี่ยสามารถใส่ได้หมด แล้วก็บางแบรนด์เนี่ยสามารถพลิกด้านใส่ด้วยก็ได้ ซึ่งชีชอบหมวกทรงนี้มากนะคะ มันทำให้ดูแบบชิลๆดีนะที่มีหมวก bucket เยอะมากทางด้านนู้นนะคะ ก็จะเห็นว่ามีหลากหลายสีมาก ชอบมากจริงๆอ่ะ ตอนนี้นะคะเราก็เดินทางมาจนถึงหมวกทรงสุดท้ายแล้วนะคะ ก็คือหมวกทรง floppy นั่นเองค่ะ เป็นหมวกปีกกว้างเลย ถ้าเกิดว่านึกไม่ออกเนี่ยนึกถึงตอนที่สาวๆไปเดินทะเลนะคะ จะจะเป็นหมวกทรงปีกกว้างนะคะ ซึ่งหมวกทรงนี้เนี่ยสามารถกันแดดได้ดี แล้วก็ทำมาเพื่อกันแดดโดยเฉพาะนะคะ แล้วก็เพิ่มความเก๋ไก๋มากขึ้นสำหรับคนที่แบบว่าอยากจะเฉิดฉายกลางทะเล หรือว่ากลางผู้คนกลางสยามนะคะ ใส่หมวกทรงนี้เลยค่ะ รับรองว่าเก๋แน่นอน ซึ่งสำหรับหมวกทรงนี้เนี่ยชีชอบใส่ไปพวกตามชายทะเลหรือว่าต่างจังหวัดมากกว่า เพราะมันทำให้เราดูแบบว่ากันแดดได้จริงนะคะ หมวกใบใหญ่ข้างหลังนี้นะคะ ก็จะเป็นหมวกทรง floppy ที่ใหญ่มากจริงๆนะคะ ซึ่งชีเคยลงใน ไอ จี ไปแล้ว คนแซวเยอะมาก คือก็มันก็กว้างจริงๆอะแต่ชีก็ชอบนะคะ เอาละค่ะ ตอนนี้นะคะชีก็พูดถึงรูปแบบของหมวกไปทั้งหมดแล้วนะคะ ที่ชีรู้จัก ซึ่งจะบอกเลยว่าสำหรับข้อมูลเนี่ยมันผิดเพี้ยนอะไรก็ต้องขออภัยด้วยนะคะสำหรับสาวๆคนไหนที่อยากจะมีหมวกครอบครองสักใบหนึ่งนะคะชีแนะนำเลยว่าให้ไปลองที่ร้านด้วยตัวเองดีกว่า เพราะว่าเราก็ต้องดูด้วยว่ามันเข้ากับรูปหน้าของเราหรือเปล่า บวกกับหมวกก็จะมีหลากหลายสีสันหลากหลายรูปแบบมากๆเลยนะคะ ใครที่อยากจะมีหมวกที่สามารถใส่ได้บ่อยๆใส่ได้ตลอดเวลาก็แนะนำเป็นหมวก bucket นะคะ แล้วก็หมวกแก๊ปนะคะมันสามารถหยิบใช้ได้กับแทบทุกลุคเลย วันนี้อาชีแล้วก็ลูกๆทั้ง หนึ่งร้อยสิบแปด ใบตรงนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ และสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย